Somewhere unseen. It got a little longer, so it seems. I burned out.
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะใหม่ก็จะมา ทำโต๊ะทำงานนะคะ เพราะว่าได้เจ้าโต๊ะตัวด้านหลังกับเก้าอี้มาใหม่นะคะ จากที่ IKEA เนาะ ก็เลยแบบอยากหาไอเดียแบบ อะไรที่มันแบบประหยัดพื้นที่ประหยัดสเปซในบ้านเนาะ ก็เลยไปได้เจ้าโต๊ะตัวนี้นะคะ โต๊ะตัวนี้ต้องบอกก่อนนะว่าใหม่อะเอามาดัดแปลงใช้ เพราะจริงๆแล้วอะเขาจะเป็นโต๊ะที่สำหรับแบบเป็นรถเข็นอาหารแบบเอาไว้ในครัวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าใหม่ชอบด้วยความแบบความสูงของเขา แล้วก็ผิวของเขาก็เป็นไม้ และที่สำคัญอะตัวนี้ก็คือมันเคลื่อนย้ายง่ายมากๆ แบบเราสามารถเข็นไปไหนก็ได้ใช่ไหม เพราะว่าเขาอะจะมีล้อลากเนาะ และในส่วนของเก้าอี้ตัวนี้นะที่ใหม่นั่งอยู่ก็คือมันค่อนข้างที่สีแมทกันมาก ใหม่เป็นคนชอบอะไรที่เป็นไม้ๆเนาะ แล้วก็เก้าอี้ตัวนี้นะคะ ก็ยังสามารถปรับระดับได้ด้วย แบบว่าเราอยากจะได้ความแบบยังไงอะนั่งต่ำนั่งสูงขึ้นอะไรแบบอย่างเงี้ยก็โอเคมากๆเลย และที่สำคัญพนักพิงของเขาอะก็คือสามารถพิงได้ในระดับหนึ่งเนาะ ก็ไม่แนะนำแบบว่าให้นั่งเกินแบบ2ชั่วโมงขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ตอบโจทย์กับการทำงานที่แบบยาวนานขนาดนั้นเนาะ เอาแบบว่าถ้าเล่นเกมอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้อยู่ ก็เดี๋ยวเรานะคะจะไปเริ่มแต่งโต๊ะทำงานของเราเลยดีกว่านะคะ แล้วก็ร้านต่างๆเดี๋ยวใหม่จะมาบอกทีเดียวนะคะ เราไปจัดกันก่อนดีกว่านะคะ ก็เรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าเนาะ ก็เริ่มจากตะแกรงนะคะ ใหม่ก็ได้มาจากร้านใน Instagram นะคะ ทั้งตะแกรงอันนี้แล้วก็ตะแกรงตะกร้าด้วยเนาะ ตัวนี้ก็ลองไปหาซื้อตามร้านเครื่องเขียนแล้วมันมีหมดเลย ก็ลองไปดูกันนะคะ ถัดมาเนาะก็จะเป็นแบบ To do list นะคะ แบบเอาไว้เตือนความทรงจำว่าเราต้องทำอะไรบ้าง รดน้ำต้นไม้วันจันทร์ วันพุธ วันอาทิตย์อย่างเงี้ย ก็จะได้แบบไม่ลืมเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกรูปโพลารอยด์ส่วนคลิปหนีบไม้อันนี้ก็ร้านจากร้าน 20 บาทเลยนะ ถูกมากๆเลย มานะคะก็จะเป็นที่คั่นหนังสือนะคะ อันนี้ใหม่ซื้อมาจากใน Shopee นะคะ เป็น 2 ชิ้นราคาน่าจะประมาณที่ 89 บาทนะคะ ใหม่เลือกเป็นสีขาวเนาะ เพราะว่าจะได้ดูแบบ แต่งง่ายดี ใหม่เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือนะ หนังสือที่ใหม่อ่านก็จะเป็นพวกแนวแบบจิตวิทยา ข้อคิดต่างๆเนาะ ถัดมาก็เป็นกล่องใส่เครื่องเขียนนะคะ อันนี้ได้มาจากร้าน Mr. DIY เนาะ พวกปากกาก็หาซื้อได้ทั่วไปเลย อันนี้อีกชั้นหนึ่งก็จะใส่ไว้พวก Post-it เนาะ ถัดมานะคะก็จะเป็นแบบช่องใส่เอาไว้ใส่พวก AirPods ของใหม่นะ นี่ก็เป็นที่วางโทรศัพท์นะคะ ก็จากไดโซที่เกาหลีเนาะ อันนี้ใหม่ฝากเพื่อนซื้อมานะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นแผ่นรองกันลื่นนะคะ จาก ikea นะคะ ก็อันนี้ก็ดีนะ หมายว่ามันรู้สึกว่ามันเลื่อนเมาส์ง่ายมากเลย แล้วก็มันโอเคมากๆนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นปฏิทินนะ อันนี้ก็จากร้านใน Shopee นะคะ หาซื้อได้เลย
ถัดมานะคะก็เป็นต้นไม้นะคะที่ใหม่สั่งมาจากใน Facebook นะคะ ก็ คือถ้าเพื่อนๆชอบพวกต้นไม้แนวๆนี้ หรือว่าใครมีต้นไม้ที่หายากๆอย่างเงี้ยก็ลอง inbox ไปถามน้องได้เลย เพราะว่าร้านนี้เขาจะมีหมดเลย แล้วก็เขาแพ็คดีมากๆเลยนะคะ อันนี้แนะนำเลย
ต่อมาก็จะเป็นโคมไฟตัวนี้นะคะ ใหม่ได้มาจากร้านใน Shopee เหมือนกัน ตัวนี้มันน่ารักมากๆเลยนะ มันมีความแบบมินิมอลมากๆ และที่ใหม่ชอบก็คือเขาสามารถแบบปรับระดับไฟได้ 3 ระดับเลย แล้วเราก็ปรับระดับไฟอย่างนี้ ไฟส้ม อ่อนหน่อยอย่างเงี้ย
มุมผนังด้านข้างนะคะ ตอนแรกก็มันจะโล่งๆหน่อยใหม่ก็เลยหารูปมาติดแปะเอาเนาะ ก็จะได้แบบให้มันดูโต๊ะเราก็ได้ดูแบบมีสีสันมากขึ้นด้วยนะ และนี่ก็เป็นคลิปที่ใหม่มาจัดโต๊ะทำงานแบบมุมเล็กๆนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียให้กับหลายๆคนที่กำลังสนใจนะคะ หรือว่าอยากหาของอะไรมาประดับตกแต่งโต๊ะเราเพิ่มขึ้นก็ลองไปดูกันนะคะ สำหรับวันนี้ใหม่ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ใหม่ด้วยนะคะ
Somewhere unseen. It got a little longer, so it seems. I burned out, so to speak.